สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็ไม่มีเกมอะไรให้เล่นแบบเป็นพิเศษนะ เกมจีบสาวก็ยังไม่มีนะ ทุกคนต้องรอก่อนนะ มันอยู่ใน wishlist เต็มไปหมดเลย แบบเกมที่น่าสนใจอ่ะ ก็กลับมาดูร้านกันนะ เห็นเขาบอกว่าอัปเดตไปเยอะมาก เราเปลี่ยนชื่อร้านได้ด้วยนะ เปลี่ยนไงไม่รู้ แล้วก็โอ้โห ของเต็มไปหมด เฮ้ย เราไม่เจอกันนายนะ นายเฉย หรือว่านายคอมว่าจำชื่อไม่ได้ แต่จำได้ว่าแบบเหมือน อ่านดิทำไงวะ มัน ไม่สามารถย้ายของทำไงวะ อยากเปลี่ยนของอะ นี่ อ๋อ นี่ไง card remove label ตอนที่มัน โอ้โห คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยน label ก็คือ เปลี่ยน product ได้ในขณะที่ยังมีสินค้าเต็ม shelf นะ แสดงว่า อย่างนี้เราทำได้เหรอ อันนี้ก็ไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้ ทำไงวะ clear label กดคลิกขวาเหรอ ไม่ได้ หรือว่าเราต้องไปทำกับอันที่มันไม่มีของ มันก็ไม่มีนี่หว่า ทำไงวะ ไม่ใช่นะนี่ตั้งราคา เดี๋ยวอ่านก่อน คลิกซ้าย clear label เคลียร์ไม่ได้ เคลียร์อันที่มีของไม่ได้ มันทำไงวะ แล้วนี่กล่องแบบ โอ้โห เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่านมมันจะไม่หก drop กลับลงไป ปุ๊บ โอเค เขาบอกว่ามันสามารถใส่แบบว่าตัว นี่ได้เลยนะว่าเราอยากให้สินค้าอะไรอยู่ตรงไหนนะ มัน หรือมันควรเล่นใหม่วะ <laughs> แล้วก็เขาบอกว่ามันมี จ้างงานนะจ้าง นี่จ้างคนแบบว่า เติมของได้นะ ต้องมี storage 1 ต้องมี เคาน์เตอร์ rack วางของด้วยนะเนี่ยเขามีแคชเชียร์ใช่ไหมครั้งที่แล้วที่เราเล่นกัน แล้วก็ เขามีคนที่เติมของให้นะ store name นี่ไง โอ้โหค่าเปลี่ยนชื่อร้านตั้ง250เลยเหรอ โอ้โห แพงมากเลย ไม่พอกันไม่พอ แล้วก็ เปลี่ยนทางเข้าร้านได้นะ คือมันจะมีแบบว่าเป็นร้านแบบขยับไปด้านข้างได้ที่อ่านมา storage 800 โอ้โห เราต้องมี นั่นก่อน แล้วจะมีคนเติมของให้นะ อันนี้ก็ซื้อของก็ไม่ต่างจากเดิมนะ แล้วก็ ใบเสร็จนี่จ่ายตังค์ก่อนใบเสร็จ เดี๋ยวจะหาเอาไม่จ่ายตังค์โอ้จ่ายจนหมด License นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็สินค้า มันก็ขยายร้านแล้วก็ นั่นน่ะ ซื้อสินค้ามาเพิ่มนะ ธนาคารก็ยังกู้ได้แค่เท่าเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แล้วก็ของนะ อ๋อ นี่ไง มันไม่ใช่นี่หว่า มันแค่บอกว่า 12 ชิ้น ไม่ได้มีการบอกเพิ่มแต่อย่างใด อันนี้บอกไหมว่ามันเป็นอะไรยังไง ไม่บอกนะ ไม่บอกอ๋อแต่นี่ไง เราเปลี่ยนสีด้วยนะ เปลี่ยนสีกำแพงได้ สำหรับคนที่อยากจะ ตกแต่งร้านนะ ตกแต่งร้านให้มันสวยงาม ค่อยๆทาสีกำแพงได้นะ โอ้มีสีเยอะเหมือนกัน พื้นได้ด้วยนะ นี่ เยี่ยมไปเลยครับ ก็ โอเคอยู่นะ อ๋อ แล้วมันแบบมันได้แค่ไม่กี่ช่องด้วยนะ มันได้แค่10ช่องเงี้ย แสดงว่าต้องซื้อเยอะนะ กว่าจะเต็มร้านแบบว่าปู ให้มันเต็มร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ แล้วคือสรุปเราเปลี่ยนป้ายอันนี้ยังไงเนี่ย มันย้ายไม่ได้นะ Clear Label ไม่เห็นจะได้เลยอะ อันที่มันโล่งก็ไม่เห็นจะใส่อะไรได้เลยเนี่ย ไหนวะ ไม่ได้ ไม่สามารถ ไม่ได้ กดไงก็ไม่รู้นะ มันไม่ได้สอนวิธีกด แล้วเรามีอะไรที่ทำได้อีกไหม ที่มันอัปเดตมา อันนี้ดูดิ กด E เพื่อปิด เปิดปิด เปิดปิด อ๋อ นี่ไง เปิดปิดได้นะว่าจะเปิดปิดแคชเชียร์หรือเปล่า แล้วก็ ไม่มีอะไรนะ มันย้าย ไม่เห็นจะเปลี่ยนอันนี้ได้เลย ที่อ่านมาเขาบอกว่าเราสามารถแบบเหมือนแบบใส่ไว้ได้ว่าจะเอา ของอันไหนไว้ตรงไหน แล้วแบบมันจะได้เติมแบบสะดวกไง ไม่มีการเติมพลาดแบบเหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบเติมไปมั่วๆให้มันเต็มชั้นอะไรเงี้ย แล้วเปลี่ยนชื่อร้านก็คือต้องเสียเงินนะ โอ้โห ไม่มีเงินนะเนี่ย storage ก็ยังเข้าไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อไง แล้วก็ รอบๆนี่เหมือนจะไม่มีการอัปเดตแต่อย่างใดนะ โอ้โห ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ย shelf มันก็จะผุๆพังๆอะเดะใช่ป่ะ แบบคือเขาเรียกว่าอะไรอะคือมันแก้ยากแบบว่าของมันก็ดึงออกมาจาก shelf ไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้โห มีรถซุปเปอร์คาร์ด้วยเว้ย โอ้โห แล้วมันมีอะไรอย่างอื่นรอบนอกไหมนะ เหมือนจะไม่มีนะ คือในอัปเดตมันไม่ได้พูดถึง ไม่มีนะ เขาน่าจะมีอะไรให้เราเล่นรอบนอกหน่อยเนาะ ดูเด้ถังขยะทำอะไรได้ปะ ก็ไม่ได้นะ อันนี้มันจดหมายนี่หว่า ไม่ใช่ถังขยะ เข้าไปในนี้ได้ปะอึ๊บ อึ๊บ เอาเขาได้ด้วยเว้ย เดินในพุ่มไม้ได้ด้วย อึ๊บ นี่กระโดดข้ามมาเหยียบรถหน่อย เหยียบรถเหยียบรถ ขึ้นรถกระบะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะสรุปรอบนอกร้านเราก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ ก็มีแค่นี้เองนะ <laughs> เข้ามาอัปเดตให้ดูนะคือแบบว่ามันดูน่าสนใจมากขึ้นนะแต่แบบ ถ้ามันเคลียร์ของยากขนาดเนี้ยเล่นใหม่มันเผลอๆมันง่ายกว่านะเพราะว่าแบบ มันการจัดการร้านที่แบบว่าต้องมานั่งรอเคลียร์ของให้มันหมดไปมันยากมากเลยนะแต่ตอนนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์ให้ซื้อค่อนข้างเยอะนะ แต่เฟอร์นิเจอร์ก็ยังไม่บอกอยู่ดีนะว่า อันไหนมันใส่อะไรได้นะ มันควรจะบอกหน่อยเนาะ ก็ตามนั้นแหละเอาเป็นว่าก็มีอัปเดตเยอะแยะมากมายนะสำหรับใครที่อยากเล่นก็ เล่นกันไปเองก่อนนะ <laughs> เพราะว่าร้านมันดูเคลียร์ยากอะมันก็แบบแต่อยากจะอัปเดตให้ดูนะมันมีอะไร โอเคนะเปลี่ยนชื่อร้านไม่ได้เสียดายจังก็เอาไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้แหละลาก่อน